ไปกลับบ้าน วันนี้ ไม่พร้อมออกกล้องค่ะให้ที่ไฟออกกล้องไปเลย เพราะว่ายุ่งมาก ครูบุ๋มไม่มา แม่โอต้องไปสอนแทนครูบุ๋ม ไปต้องไปดูห้องน้องแทน ตั้งสามวันเนี่ย
แล้วคุณครู คุณครูแม่บุ๋มไปไหนอ่ะ
ไปอันนั้นงานศพงานศพพี่ชาย จัดงานศพพี่ชาย วันพุธถึงจะเสร็จ
แล้วพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้วันอังคาร
แล้วแล้วพรุ่งนี้หยุดเหรอ
ใช่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แล้วหยุดวันหนึ่งอ่ะ
เอาอีกวันหนึ่งแม่บุ๋มก็มาแล้ว
คุณครู คุณครูครับ
ครับผม
หนูไม่หนูไม่มีดอกกุหลาบ
เอา ก็ซื้อสิ
ซื้อมา หาซื้อยากอ่ะ
เอาทำไมไม่ซื้อมะลิ
มาลิมันเมมันอยู่ตรงไหน
เอาที่บ้านมีดอกไม้อะไรก็เอาอันนั้นแหละมาปลูกอ่ะ มีไหมคุณนายตื่นสายน่ะ
นายตื่นสายมันไม่มี
แล้วมีอะไร ให้ยายน่ะ
ฮะ
ให้ยายอีทหาให้
แล้วอะไรต่อบ้างอ่ะ
มีมันมีไหมไอ้ดอกดาวเรืองดอกบานชื่นนะเอามา ได้หมดนั่นแหละ
ดอกบานซึ่งไม่มี
ดาวเรืองล่ะ
ดาวเรืองไม่มี
อ๋อมีดอกอะไรที่บ้านมีดอกอะไรอ่ะ
มีแค่ดอกเอาไว้ต้ม
หาดอกอะไรไว้ต้ม
ดอกซื้อขาวๆน่ะหนูมีแต่ดอกซื้อขาวๆ
อะไรคือดอกสีขาวไว้ต้มเดี๋ยวดอกแครเหรอ
ใช่
อ๋อ
หนูมีแต่ดอกแค
อุ้ยตายแครไม่ได้แครมันต้นใหญ่ เอาดอกเล็กๆเอาต้นเล็กๆเพราะว่าเราปลูกกัน ในกระถางของโรงเรียน อืม รถเยอะจัง
หมายว่าเอาแต่อันนั้นน่ะดอกมันน่ะ
อืม
เอาดอกมันมาปลูก
ไม่เอามาเป็นต้นเอามาแต่ดอกมันจะปลูกได้ไงล่ะเอามาเป็นต้นเสียมาทั้งต้นเลย
ถ้าถ้ามันใหญ่มันต้องเอากะละมังมาดิ
ไม่ใส่ถุงมา ใส่ถุงหิ้วมาเลย โอเคไหม ใส่ถุงหิ้วมาเลย
ไม่แค่ดอกอันนั้นน่ะหนูไม่มีหมดเลย
ดอกอะไร ดอกอะไร
หนูไม่มี
ดอกอะไร
หนูไม่มีอ่ะ
ดอกอะไรล่ะ
ฮะ
มีอะไรล่ะ
ไม่มี
มีอย่าง
ฮะ
มีอะไร
ไม่มีอันนั้นน่ะไม่มีดอก ไม่มีดอกอันนั้นอ่ะ
ไม่มีสักดอกเลยเหรอ
ใช่ที่บ้านเนี่ยไฟอ่ะ
เออ ให้ยายอีทไปซื้อให้ยายอีทผ่านร้านขายต้นไม้อยู่ โอเคอีทซื้อต้นดอกไม้มาต้นหนึ่ง ไม่ต้องซื้อแพง หูบอ
หนูซื้อต้นใหญ่ที่มันต้นตอนที่ตอนที่มันต้นใหญ่แค่เนี้ย เนี่ยต้นใหญ่แค่นี้ก็ได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ความตอนที่มันยังตกำลังจะโตน่ะ
จ้า เอามา
ที่บ้านเนี่ยไว้ ที่บ้านเนี่ยไฟปลูกต้นไม้
ให้ตาเด็ตะทวดไง ทวดหามาให้หน่อย
ที่บ้านเนี่ยไฟปลูกต้นไม้นะ
จ้า อุ้ยตาทวดมีเยอะแยะ
ใช่
ให้ตา
ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องซื้อขุดมาเลย ขุดใส่ถุงมาวันศุกร์นะ
พรุ่งนี้วันศุกร์เหรอ
ไม่
พรุ่งนี้วันจันทร์
อีกสี่วันพรุ่งนี้วันอังคาร
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้วันอังคาร
พรุ่งนี้ล่ะ
เอาวันอังคารวันพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ไงไล่ไป
วันศุกร์เอา
ใช่
วันศุกร์เอาต้นไม้มา
แมน
วันศุกร์เอาต้นไม้มาปลูก
ใช่
วันนี้มีการบ้านอยู่
มีกี่แผ่นครับ
แผ่นเดียว
แผ่นเดียว ตัวอะไร
เขียนวงกลมแล้วจะลงแล้วจะขึ้น
วงกลมแล้วก็ลงแล้วก็ขีดขึ้นขีดลงเหรอ
ใช่
อ๋อ
เขียนวงกลมแล้วก็เหลี่ยแหลมแหลมข้างล่างขึ้น
อืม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 
แล้วก็ เหมือน เอา ลงเหมือนขอขวดน่ะ
อืม
ลง
ตัวอะไรอ่ะ
แต่แค่นั้นแหละ เหยียดตรงตรงนั้นข้างล่างเหยียด ต่ออันเนี้ยโอ้นะ
จ้า
แบบนี้นะ
จ้าจ้า
นี่แบบนี้
อ๋อ แหลมแหลมขึ้น
แหลมแหลมเหยียดอันนึง
อันนึงแหลมไหม
อันนึงแหลม
อืม โอ้
ทำเสร็จจะไปเล่นกับเพื่อน
อืม เพื่อนเขากลับมาแล้วเหรอ
ถ้ายังไม่กลับมาต้องไม่ได้ไปเล่นถ้าเขากลับมาหนูต้องได้ไปเล่น
มีเพื่อนกี่คนไฟฟ้ามีเพื่อนกี่คน
น้องตัวเล็ก พนิชา น้อง ไออะน้องพี่ พี่ พี่ ไอไฟ
อืม โอ้ ดูสิ หญ้าขึ้นซะสูงเชียว มองไม่ค่อยเห็นเลยฝั่งนู้นอะซ้ายมือ นู่น
ไหน
นู่นทางนู้น
ไหน
โอ้ยผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วอะไร ใครซื้อลาบูบูให้
ผ่านมา ใหญ่
เอียดโอ้แต่ ซื้อมาจากไหนอ่ะ น่ารักจัง
ซื้อจากตรง ตรงที่มัน ใกล้ๆขายปอเปี๊ยะ
อืมอยู่แถวโรงพยาบาลนั่นเหรอลูก
ไม่ได้ ขับรถไป ก่อนจะ
ครับ
ก่อนจะได้
โอ้ขับรถไปอีก
ไปตรง ไม่ พอเห็นตรงตลาดนั้นแล้วก็เขาขายอยู่ตรงนั้นแหละ ขายอยู่ตรงตลาดนัด
แพงไหม
ไม่แพง ห้าสิบบาทห้า ห้าร้อยบาทก็ได้
ห้าสิบบาทห้าร้อยบาทก็ได้ห้าร้อยมันก็แพงสิ
หนึ่งบาท
อุ้ยหนึ่งบาทถูกไป
ฮะ
หนึ่งบาทถูกไปดูสิ ดูรถมันเสีย
ไหน
นี่ไงคันเริ่มเนี่ย
ฮะรถคุณครูเหรอ
ไม่ใช่ รถ รถเข้ามาทำถนน
รถทำถนน มันพัง
ใช่มันพัง พังแล้ว
แล้วมันพังแล้วทำอะไรต่อล่ะ
พังก็เรียกช่างมาซ่อม
ซ่อมเสร็จล่ะ
เอาซ่อมเสร็จก็ มันเอาไปใช้สิ
ถ้ามันยังไม่ถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมล่ะ
หืม
ถ้ามันสตาร์ทเครื่องไม่ติดล่ะ
ก็ซ่อมใหม่
สตาร์ทรถไม่ติดเพราะว่ามันโดนแดด
ใช่ไอ้ไฟนั่งดีๆมานั่งดีๆ นี่ครูรีบไปนะคุณครูมีประชุมนะ เราต้องรีบไปประชุม ช่องอะไร เป็นสิวเหรอ
ไม่ได้เป็นสิว
เหรอนึกว่าเป็นสิวนึกว่าเป็นบ่าวแล้ว ทำอะไร ฮะ
นึกฟัน
ดูฟัน อุ้ย
ยายบอกว่ามันเพิ่มไปอีกแล้ว
เอาก็ต้องไปหาหมอสิ
เอ้า ไม่ต้องไปหาหมอ
เดี๋ยวมันก็หลุดเอง
มันหลุดเอง เอาไว้ข้างหมอน
เป็นมันเป็นฟันน้ำนม เดี๋ยวมันก็หลุด แต่ว่าไทไฟต้องแปรงฟันนะ
หลุดแล้วมันเดี๋ยวมันจะ งอกขึ้นมาใหม่
อ๋อ ถ้ามันงอกขึ้นมาใหม่ ไทไฟต้องแปรงฟันนะ ไม่งั้นมันจะดำอีก ถ้าดำอีกเนี่ย มันไม่ขึ้นมาแล้วนะทีนี้ มันไม่มีชุดใหม่เปลี่ยนแล้วนะ นอกจากฟันปลอม ใส่ไหมฟันปลอม
ฟันปลอมเหรอ
ใช่ มันมีจะมีแต่ฟันปลอม
ฟันปลอมเอาไว้ ฟันปลอมมันเอาไว้กินแต่ มันเอาไว้อยู่กับเยลลี่
ก็นั่นแหละ ถ้าแปลถ้าไทไฟไม่แปรงฟันน่ะ ไทไฟก็จะได้ใส่ฟันปลอม แล้วก็ ถ้ากินขนมกับลูกอมนะ ต้องแปรงฟัน ถ้าขี้เกียจแปรงฟัน
หนูไม่ได้ขี้เกียจแปรงฟันอยู่ดีๆมันต้องเป็นแบบนี้
ก็นั่นแหละ
หนูแปรงอยู่
แปรงไม่สะอาดไง
ตอนหนูแปรง ตอนหนูแปรงไม่ไป
ใครมาตัดต้นไม้ซะ เหี้ยนขนาดนี้
ไหน
เนี่ย
ฮะ
ข้างหน้า
นั่นเขา เขามันเกะกะ
เหรอ
เดี๋ยวมันจะไปชนเสาฟ้า
ชนเสาไฟฟ้า
ใช่
พอชนเสาไฟฟ้าเราเป็นยังไง
ซอสดิ
ไฟช็อต โอ้ยฝนตก ฝนตกรินริน
ฝนตกเดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมันต้องไปโดนเสาฟ้า
เสาไฟฟ้า แล้วไฟก็ ช็อต
ใช่
ไฟช็อต ไฟช็อตแล้วก็ตัวดำปีใช่ไหม
ใช่ตายเลย
ได้
ตายหมดเลย ทั้งเพื่อนในไฟจะตาย
บอก ไอ้ไฟบอกตานะ มันตัดต้นไม้ข้างๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ย
ไหน
ฝั่งไฟไฟอ่ะ มันลุก
ตัด
มันลุกอีกแล้ว นี่เห็นไหม มันจะขูดรถครู
มันไม่ขูด
เอานี่ไง มันกำลังยื่นออกมาเนี่ย ตัดมันก่อน
มันไม่เป็นรอยเลย
เออ มันจะเป็นรอย นะ นั่น ยายทวด อาบน้ำละ ทาแป้งอยู่นั่น
ไม่อะไม่ไม่กลัวโป๊เหรอนะ
<laughs> ไงตาออกมาแล้วตาออกมาแล้ว นะฝนตกเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน อ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบลงไปลงไปอืมหัวไปเริ่มเลย
มันจะขึ้นตก